สายการบินกระตุ้นรัฐบาลอเมริกาให้เปิดให้ทั่วโลกเข้าไปเที่ยวตั้งแต่หนึ่งพฤษภาคม อันนี้คือไม่ใช่ว่าให้เปิดเดินทางในประเทศนะ เปิดให้ all countries ก็คือเปิดให้ทุกประเทศ ยังไม่ได้เปิดนะ คือเขาถูกกระตุ้นเฉยๆ สายการบินต่างๆ กระทุ้งรัฐบาล เฮ้ย ดีขึ้นเยอะแล้วไม่ใช่เหรอ เปิดสิ หนึ่งพฤษภาคม เปิดได้แล้ว คือต้องบอกจริงๆว่าไม่รู้ว่าตอนนี้ปิดอยู่หรือหรือยังไง ทำไมถึงมากระทุ้งนะครับ ก็คือเอาเป็นว่าเขาก็ผ่านช่วงหน้าหนาวเหมือนกันใช่ไหม ก็อาจจะมีเงื่อนไขอะไรที่ยุ่งยากมากขึ้นละมั้ง ก็เลยเหมือนกับมีการห้ามหรืออะไรสักบางอย่างอยู่แหละ แต่อเมริกานี่ อันนี้คือสถิติโควิดนะครับ ถือว่าดีขึ้นอย่างค่อนข้างมากแล้ว คือมากตรงนี้คือตัวเลขยังเยอะอยู่นะ แต่ว่าเรียกว่าลงจากยอดเขาแล้ว มาเหลือที่ ห้าหกหมื่น ต่อวัน ก่อนที่จะ อันนี้ถือว่าเว็บอะไรอะ เว็บสามใช่ไหม <laughs> ก่อนเว็บสามก็มีประมาณ สี่ห้าหมื่น ก็ถือว่าเกือบเท่าก่อนเว็บสามละ แล้วก็การเสียชีวิตก็ลดลงจากยอดเขาอย่างมากนะครับ ก็คือเป็นสัญญาณที่ดีมากแล้วตอนนี้ ครับ ก็หลายหน่วยงานมาก องค์กรสายการบินชั้นนำของอเมริกา เอ โฟร์ เอ อะ แล้วก็ ไอ อาร์ ที เอ องค์กรการบินสากลนานาชาติ ไอ เอ ที เอ อันนี้นี่คือหมายถึงว่าเจ้าเดียวกันนะ <laughs> แล้วก็ ยู เอส Travel Association แล้วก็อื่นๆ อีกหลายเจ้าก็ได้เรียกร้องไบเดนเลย ว่าให้ยกเลิกกฎการห้ามเข้า แล้วก็เปิดพรมแดนสำหรับ all international tourists เปิดให้ทุกประเทศตั้งแต่ พฤษภาคมนะครับ ไปบอกแคนาดาหน่อยได้ไหม ถ้าเกิดเขายอมนะ ถ้าไบเดนยอมเนี่ยนะ มันก็หมายความว่าไบเดนนี่อายุเกือบจะแปดสิบแล้วใช่ไหมกับทรูโดนี่อายุเท่าไหร่ไม่รู้ พอดีไปกดดูแล้วทรูโดอายุประมาณห้าสิบต้นๆ ก็จะกลายเป็นว่าเกือบแปดสิบกับห้าสิบต้นๆนี้ความกล้าคนละเรื่องกันเลย อันนี้คือเขายังไม่ได้อนุมัตินะครับ แค่ว่าถูกกระทุ้ง แล้วดูว่าเขาจะยอมไหม โอ้ ไม่นะ คืออันที่บอกว่าทุกประเทศทั่วโลกก็คือหมายถึงว่า นักเดินทางได้ ฉีดวัคซีนมาแล้ว แล้วก็ <laughs> เกี่ยวกับเรื่องของวัคซีนพาสปอร์ต แต่คงยังไม่ได้เริ่มใช้หรอก เพราะว่าเขายังไม่มีเลยนี่ใช่ไหม เอ่อ ตอนนี้วัคซีนพาสปอร์ตต้องจับตาดูกันว่า คือตอนนี้มีการเริ่มใช้แล้วในบางสายการบิน แต่ยังไม่แพร่หลายมากนัก ใครที่ได้ มีวัคซีนพาสปอร์ตของตัวเองแล้วเป็นยังไงช่วยช่วยเล่าให้ฟังหน่อย เขาบอกว่าความเสี่ยงในการแพร่ระบาดของโควิดตอนที่อยู่บนเครื่องบินเนี่ยมันต่ำมาก ซึ่งมันก็ต่ำมาตั้งแต่ต้น แต่ว่าสายการบินก็เป็นเจ้าหนึ่งที่ถูกกระทบกระเทือนอย่างหนักเลย เขาบอกว่าไม่ต้องกังวลมากหรอกนะ แค่ว่าตอนที่อยู่บนเครื่องบินเนี่ยก็ให้ใส่แมส ให้เว้นระยะห่าง แล้วก็ให้มีระบบการกรองอากาศที่ได้มาตรฐาน แล้วก็มีการติดตั้งแอปติดตามตัว แค่นี้มันก็มีประสิทธิภาพมากพอที่จะลดการแพร่ระบาดของโควิดในระหว่างที่เดินทางแล้ว ทางองค์กรทางวิทยาศาสตร์เขาก็ confirm ข่าวนี้ก็ต้องมาพร้อมกับการที่ระดมฉีดวัคซีนมากขึ้นเรื่อยๆของคนอเมริกันใช่ไหมก็ตอนนี้มีคนอเมริกันมากกว่าหนึ่งในสิบแล้วที่ได้ fully vaccinate เลยได้ฉีดครบสองโดสแล้วถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีคนที่ได้รับการฉีดวัคซีนอีกนับล้านคนต่อวัน เออถ้าประมาณนี้ก็ไอ้ที่ประเทศของเราบอกว่าจะฉีดให้ได้เดือนละสิบล้านโดส ก็อาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะอันนี้เขาว่าวันละล้านวันละหลายล้านเลยอันนี้ของเราแค่เดือนละสิบล้านอันนี้เขาวันละหลายล้าน แสดงว่ามันต้องใช้เวลาไม่นานใช่ไหมถึงทำได้เร็วขนาดนี้ แต่มันก็ต้องเร็วนะคนอเมริกันมีสามร้อยกว่าล้านใช่ไหมต่อให้ฉีดได้เดือนละคือมันต้องฉีดสองครั้งอีกต่างหากอะไรเงี้ย เดือนละสามสิบกว่าล้านโดสก็คือวันละล้าน ถ้าฉีดวันละล้านก็ใช้เวลาตั้งสิบเดือนฉะนั้นถ้าฉีดวันละสองล้านก็ใช้เวลาห้าเดือนก็ยังช้าอยู่ดีฉะนั้นเขาก็จะต้องฉีดสักเกือบร้อยล้านโดสต่อเดือนถึงจะเร็วอะไรเงี้ยนะ ก็พวกนี้เขาก็ไม่ได้บอกแค่กระตุ้นให้รัฐบาลเร่งฉีดอย่างเดียวสายการบินเอ่ยโรงแรมเอ่ยเขาก็เตรียมลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของมาตรฐานความปลอดภัยอย่างเต็มที่เลยเพื่อให้จะได้กลับมาเปิดกันอีกครั้งนึง คือได้เห็นข่าวอีกอันนึงว่าปีนี้อเมริกาน่าจะกลับมาฟื้นฟูได้ สัก หกเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าในขณะที่ประเทศเราอาจจะกลายเป็นคือเราบอกว่าเราจะ จี ดี พี บวกสัก สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะว่าเปิดช้ามากต่อให้มีข่าวว่าภูเก็ตสมุยจะเปิดรับนักท่องเที่ยววงเล็บได้แค่จำกัดมากนะแล้วก็แค่ทดลองด้วยนะ ฉะนั้นปีนี้เราอาจจะติดลบก็ได้ทั้งที่เป็นประเทศที่เสี่ยงโควิดต่ำแต่สถานการณ์เศรษฐกิจกลับแย่อันนี้ประเทศเขากระเทือนอย่างมากมีคนเสียชีวิตไปเยอะมากแต่กลับว่าปีนี้จะกลายเป็นบวก ตอนนี้อเมริกาก็มีการเร่งฉีดวัคซีนแบบ speed up มากใช่ไหมแล้วก็กลุ่มเนี้ยสายการบินเอ่ยโรงแรมเอ่ยอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็บอกว่าเราพร้อมแล้วที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวกลับมาแล้วก็ให้เขาปลอดภัยแล้วก็เวลาที่จะมีโรดแมพทางด้านของการกลับมาเปิดการเดินทางนานาชาติเนี่ยมันควรจะเริ่มได้แล้ว ครับขอให้อเมริกาเป็นผู้นำในการเปิดนะประเทศอื่นๆเขาจะได้ตามมา เขาก็ย้ำว่าถ้าหนึ่งพฤษภานี้ไม่เปิดเนี่ยนะมันก็จะเป็นปีที่สองแหละที่หมายถึงว่าต้องปิดต่อใช่ไหมถ้าถ้าไม่เปิดให้ทันหนึ่งพฤษภามันจะเป็นอันตรายอย่างมากต่อเรื่องของเศรษฐกิจ ตรงนี้คือทางอเมริกาเนี่ยก็มีความเข้มงวดอย่างมากกับคนที่ไม่ใช่พลเมืองของหรือ resident ของตัวเองตั้งแต่มีนาคมปีที่แล้วแล้วพอเปลี่ยนประธานาธิบดีเป็นไบเดนปุ๊บตั้งแต่มกราคมก็มีการขยายเวลาการแบน สำหรับหลายประเทศมากอย่างเช่นบราซิลหรือว่าประเทศส่วนใหญ่ในยุโรป แต่เหมือนมีข่าวว่าถ้ากับอังกฤษนี่ยังแลกกันอยู่ มันก็ส่งผลกระทบอย่างมากกับเศรษฐกิจ เออก็อยากรู้ว่าคือคืออเมริกาเนี่ยวีซ่าเองก็ผ่านยากใช่ไหมไม่รู้ว่าเปลี่ยนประธานาธิบดีแล้วจะยังผ่านยากอยู่เหมือนเดิมไหมใครมีใครไปขอวีซ่าอเมริกามาแล้วบ้างไหมรู้สึกว่าผ่านยากหรือผ่านง่าย เขาบอกว่าในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยการเดินทางจากต่างประเทศเข้าไปยังอเมริกาคือคนที่ไม่ใช่อเมริกันน่ะจะเข้าอเมริกันลดลงถึง แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การเดินทางจากเม็กซิโกเข้ามาที่อเมริกาลดลง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ จากแคนาดาเข้ามาที่อเมริกาลดลง เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ทำให้สูญเสียมากถึง หนึ่งร้อยสี่สิบหก billion ก็แสนสี่หมื่นหกพันล้านดอลลาร์นะไม่ใช่บาท ก็ประมาณ สี่จุดห้า ล้านล้านบาทโอ้เสียไปมากกว่าเราอีกนะเรารายได้ท่องเที่ยวประมาณสองล้านล้านอันนี้เสียไป สี่จุดห้า ล้านล้านบาท คือต้องบอกว่าอเมริกาเนี่ยเป็นประเทศท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของโลกนะ คือไอ้ที่เขาแบบคนไทยวีซ่าผ่านยากอะไรเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเอ่อมีคนบอกนะ คือจริงๆคนไทยควรจะได้ฟรีวีซ่าที่เข้าอเมริกาคือเราก็เคยได้ในสมัยอดีตกาลจนกระทั่งมีคนไปทำเสียไปเยอะน่าจะหลายส่วนใหญ่อะนะคือได้วีซ่าอเมริกาแล้วก็ พอเข้าไปแล้วก็อยู่ต่อหรืออะไรเงี้ยซึ่งมันกระเทือนกับคนที่มาทีหลังไง มันก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆว่าคนรุ่นก่อนทำให้คนรุ่นหลังเสียโอกาส แล้วก็มีคนบอกว่าถ้าอัตราการปฏิเสธวีซ่าของประเทศไหนต่ำกว่า สามเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่เนี่ยเขาก็จะยกเลิกไม่จำเป็นต้องขอวีซ่าที่จะเข้าอเมริกา แต่ของเรากี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้นะแต่ต้องสูงแน่นอน <laughs> เผลอๆ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยไหม <laughs> อันนี้ก็เวอร์ไปคือคือสรุปว่ามีคนรุ่นก่อนๆไปอยู่ต่อกันเยอะทำให้คนไทยรุ่นหลังๆที่ขอวีซ่าก็เสียโอกาสนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆก็คือถ้าไม่รีบเปิดตามที่บอกเนี่ยนะเหมือนขู่เลยคนอเมริกัน หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านคนก็จะเสียตกงานแล้วก็เอ่อการส่งออกจะสูญเสียไป สองแสนหกหมื่น กว่าล้าน ยู เอส นะครับก็คงสักเกือบสิบล้านล้านอ่ะโอ้โห ก็ถ้าเปิดทันภายในตามที่บอก ก็จะฟื้นฟูการท่องเที่ยวกลับมาได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของปี สองพันสิบเก้า ที่ก่อนโควิดแล้วก็จะเรียกการจ้างงานกลับคืนมาได้ประมาณ สองแสน กว่าตำแหน่ง หมายถึงว่าถ้าไม่เปิดตามที่บอกก็จะติดลบเพิ่ม แต่ถ้าเกิดเปิดก็จะฟื้นฟูแล้วก็ไอ้ที่เคยตกงานไปแล้ว สองแสน กว่าคนก็จะได้กลับมา แต่ก็แน่นอนว่าไอ้ที่เขาบอกว่าให้เข้ามาได้จากทั่วโลกเลยเนี่ยก็คือ vaccinate travelers นั่นเองคือคนที่ได้ฉีดวัคซีนไปแล้ว แล้ว มันจะมีไหมคนที่ฉีดวัคซีนแล้วก็จะผ่านวีซ่าได้ง่ายขึ้น <laughs> เกี่ยวไหมเขาบอกว่าคนที่ฉีดวัคซีนแล้วควรจะได้รับการยกเว้นจากการต้องตรวจ ครับไม่เหมือนของเราฉีดวัคซีนแล้วก็ยังต้องตรวจโควิด นะรอบคอบไปถึงไหน แต่ยังไงก็ตามการฉีดวัคซีนเนี่ยไม่ควรจะเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการเดินทาง ไม่งั้นก็เสร็จสิครับ ถ้าต้องฉีดวัคซีนก่อนถึงจะเดินทางได้นะ ก็แสดงว่าคนประเภทที่เขาก็เดินทางก็ได้ไม่เดินทางก็ได้อยู่แล้ว เขาก็จะบอกงั้นฉันก็ไม่ไป เพราะว่าฉันไม่อยากฉีดวัคซีนด้วย แล้วฉันก็ขี้เกียจเดินทางเป็นทุนเดิมอยู่แล้วด้วย ถ้าไม่ได้มีแบบแรงจูงใจว่าจะไปเที่ยวมาโชว์ใครหรือไปเที่ยวเพื่อพักผ่อนนานๆทีอย่างเงี้ยก็ไม่ไปหรอก ฉะนั้นก็การท่องเที่ยวของโลกนี้ก็จะยังไม่ฟื้นฟู ถ้ามีการบังคับว่าต้องฉีดวัคซีนถึงจะเดินทางได้ ก็คงต้องแยกกันว่าคนที่ฉีดก็คือไม่ต้องถูกตรวจ ไม่ต้องถูกกักใดๆทั้งสิ้น ส่วนคนที่ ไม่ได้ฉีดก็อาจจะต้องตรวจโควิด ซึ่งคิดดูแล้วก็ยังยากอยู่ดี เพราะว่าตรวจโควิดก็ไม่ใช่ถูกๆ ยกเว้นแต่ว่าทางประเทศจะมีการตรวจให้ฟรี แล้วก็หน่วยงานการบินพวกนี้เขาก็ยังกระทุ้งไปที่สบคของอเมริกาด้วย เพราะว่าไอ้เจ้านี้ดันยังแนะนำอยู่ คือเขาก็รอบคอบเกินเหตุเหมือนกันงั้นหรือ เพราะว่าขนาดคนที่ฉีดวัคซีนแล้วเนี่ย สบคของอเมริกานะไม่ใช่ของไทย ก็ยังแนะนำว่าควรจะหลีกเลี่ยงการเดินทาง อะไร ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องห้ามหลีกเลี่ยงการเดินทางอีก เขาบอกว่าสบคของอเมริกาเนี่ย ซี ดี ซี เนี่ยควรจะแก้ว่าถ้าฉีดวัคซีนแล้วก็สามารถเดินทางได้อย่างปลอดภัย แล้วก็ไม่ควรต้องมีการขั้นตอนยุ่งยากใดๆทั้งสิ้น อย่างเช่นการต้องตรวจโควิดหรืออะไรเนี่ย คือฉีดวัคซีนแล้วควรจะได้สิทธิพิเศษแบบนั้น เขาบอกว่าทาง ซี ดี ซี คือสบคอเมริกาเนี่ยควรเป็นผู้นำโลก ด้วยการที่นำเสนอเลยว่าเทคโนโลยีที่ว่าถ้าเราได้ฉีดวัคซีนมาแล้วเนี่ย ก็คือเราสามารถตรวจสอบเรื่องผลการตรวจโควิดหรือประวัติการฉีดวัคซีนโดยที่จะไม่สูญเสียข้อมูลส่วนตัว คือหมายถึงว่า คือเป็นผู้นำในการกล้าๆเปิดน่ะ ก็คือโลกนี้ควรจะกล้าๆทดลองได้แล้ว เพราะว่าสิ่งที่รอมานานเป็นปีก็คือวัคซีน แล้วพอตอนนี้มีแล้วปุ๊บเนี่ย คือยังไงเจ้านี้เขาก็เป็นหน่วยงานการแพทย์อยู่ดีใช่ไหม เขาก็เหมือนกับว่าต้องหลีกเลี่ยงความเสี่ยงไว้ก่อน คือ คือที่ผ่านมาเขามีคำแนะนำนะ อ๊อฟเคยเห็นตามข่าวว่าประเทศนี้ถูกจัดลำดับอยู่ในเลเวลอะไรอะไรเงี้ย ถ้าเกิดเลเวล เอ่อ ไม่รู้ต่ำหรือสูงเนี่ย ก็จะอนุญาตให้เดินทางอะไรอย่างเงี้ย ควรจะกล้าๆทดลองกันได้แล้ว แล้วก็ถ้ามันมีปัญหาอะไรเดี๋ยวค่อยมาว่ากันใหม่ นะครับ ตอนนี้เพื่อนๆที่อยู่อเมริกาอยู่แล้ว เอ่อ สถานการณ์เป็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์กันได้ที่ใต้วิดีโอนะครับ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ